แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 45 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 2.5.1 การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ข้อ 1 หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง มีตัวอย่างมาให้นะคะ 1,350 บวกจำนวนใดจะเท่ากับ 2,500 การที่เราจะหาตัวบวกเราก็ต้องนำผลลัพธ์หรือคำตอบก็คือ 2,500 นะคะ มาลบด้วยตัวบวกที่เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือลบด้วย 1,350 เราก็จะทราบจำนวนอีกหนึ่งจำนวนนะคะที่อยู่ในสี่เหลี่ยม 2,500 ลบ 1,350 เท่ากับ 1,150 ดังนั้น 1,350 บวก 1,150 เท่ากับ 2,500 จำนวนในสี่เหลี่ยมก็คือตอบ 1,150 ข้อ 1 นะคะจำนวนใดบวกด้วย 8,012 เท่ากับ 9,889 เราก็ต้องนำผลลัพธ์นะคะ ก็คือ 9,889 ลบด้วย 8,012 ก็จะทราบจำนวนที่เหลือนะคะ 9,889 ลบด้วย 8,012 เท่ากับ 1,877 ดังนั้น 1,877 บวกด้วย 8,012 เท่ากับ 9,889 ข้อ 1 ตอบ 1,877 ข้อ 2 473 บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับ 1,123 เราก็จะนำ 1,123 ลบด้วย 473 นะคะ ก็จะทราบอีกหนึ่งจำนวนที่เหลือ 1,123 ลบด้วย 473 เท่ากับ 650 ดังนั้น 473 บวกด้วย 650 เท่ากับ 1,123 ข้อ 2 ตอบ 650 แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 45